สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาแกะกล่องของลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ตัวนี้เป็นสภาพกล่อง กล่องข้างในแพ็คมาไม่ค่อยแน่นหนานะคะ ยังขยับได้อยู่ของอาจจะแตกหรือว่าเสียหายเพิ่มได้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะคะ ตัวนี้มีชื่อเฟซนะคะ แล้วก็มีตัวเครื่อง
จอฉันล่ะ
ปุ่มเปิดปิดเครื่องกดยากอยู่นะ ตัวนี้ชาร์จไฟไม่เข้านะคะ นี่เป็นสภาพรอบเครื่อง จะเรามาเช็คดูก่อนว่าลูกค้าได้ใส่ซิมมาไหม ตัวนี้ไม่มีซิมนะคะ หน้าจอสัมผัสเองนะคะ แล้วก็สัมผัสไม่ได้ หน้าจอแตกด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆเครื่องใหม่อีกทีหนึ่ง โอเค สำหรับใครที่สนใจไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตก็ติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ